สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ก็พบกับเทปพิเศษอีกครั้งครับในช่อง TheEntSider ชื่อเทปว่าอะไรนะฮะคุณบิลลี่
อยู่บ้านดูหนังอะไรดี
โอ้โฮ
<laughs> อยู่บ้านดูหนังอะไรดี
อา
คือตอนนี้ต้องเล่าให้ฟังกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพราะว่าตอนนี้หนังเข้าโรงเมคุณแน่
โอ้โฮ ล้างอะสิ เหลืออะไรอะ
มัน มันก็เรียกว่าตอนนี้หนังใหม่ไม่ค่อยมีใช่ไหม
เงียบกริบ
หนังใหม่ไม่มี
น้องหมีภู
ใช่ครับ ทำเอาเสียแบบไม่มีคอนเทนต์อัปเดตเลย
คือรายการที่รีวิวหนังอย่างเอ่ออะไรนะของคุณอะไร
อ่า รายการอะไรนะเช็กบิลหนัง
ของคุณ
เช็กบิล
เช็ก
เช็ค
หนัง
บิลหนัง
เช็คเช็คบิล
อ้าว
มีลืม
หนังก็ปกติก็จะก็เป็นประเภทเอ่อรีวิวหนังที่
มีลืม อ
ใช
เข้าโรง
า
่
ใช่ครับ
กันแบบเอ่อวันต่อวันตัวต่อตัวอาทิตย์ต่ออาทิตย์
อาทิตย์ต่ออาทิตย์
ครับผม
อ่าคราวนี้ก็หายไปคราวนี้ไอ้รายการไอ้เอสแอร์แชร์อะไรเนี่ย
ครับ อันนี้
แชร์หนัง
<laughs> เน็ตแอร์แชร์หนัง
อันนี้เขามา ๆ หาย ๆ อยู่แล้ว
มามาหายหายอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ตัวเลขอัปเดตก็เรียกว่าตัวมัน
เงียบกริบเลยมัน
ตัวเลขมันน้อยไง
ใจ
แล้วก็หนังใหม่ไม่มี
น้อย
นี่เราก็เลย
ครับ
เอ๊ะ เดี๋ยว YouTube มันจะว่าง ก็รวมตัวทำอะไรกันซะหน่อย
ใช่
เดี๋ยวยอด engagement มันจะตก
เออ
<laughs> พูดกันตรง ๆ อย่างงี้เลยยุคนี้
ในในชื่อรายการอะไรนะเมื่อกี้
อ๋อ
<chuckles> ดูหนังอยู่บ้านอะไรดี
<laughs> อะไรนะ
<chuckles>
อยู่บ้านดูหนัง
เอออยู่บ้านดูหนังอะไรดี
อ่ะ
อ๋อ ก็
คือคือสตรีมมิ่งมันเยอะ ต้องบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังงี้
อา
มันมีหลายเจ้าหลายราย
ครับ
นะ มันมีทั้ง YouTube ก็มีนะหนัง
อาเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
นะ
หนังเข้ายูทูบ มีเยอะ
YouTube Premium มี
ใช่
นะ
ครับ
เอ่อ Netflix เราทราบอยู่แล้วท่านท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทราบแล้ว Netflix หลายๆคนเป็นสมาชิก รวมถึง Amazon Prime
Amazon Prime
Amazon
แล้วเดี๋ยวจะมี
นะ
เอช บี โอ Max อีก
วีทีวี ก็มีนะวีทีวี
เออ
อ
เออ
V V โอ้โหเยอะแยะมากมาย
า
คืออยู่บ้านเนี่ยเราก็เลือกดูหนังตามใจฉันได้เหมือนกัน
อาใช่ครับ
วันนี้เนื้อหาสาระเราก็คือเราคัดมา
ครับผม
ว่า
แนะนำ
ว่าเออแต่ละคนสี่คนเนี้ย
ครับ
เขาดูไปสรรหาอะไรดู
อา
อา
อ่ะอย่างน้องหมีภูเริ่มที่น้องหมีภูไหม
อืม
อะ เริ่ม
อ้าว
อ่ะน้องหมีภูอยู่บ้านดูหนังอะไรดีครับ
ที่ผมก่อนเลยนะครับ ได้เลยครับ เอส โอเค
<laughs> ทำเสียงน่ารักและหน้าตาน่ารักด้วยนะ
อ๋อ ขอโทษ ๆขอโทษ
โอเค
เออ
โทษ
โอเคครับ
อ่ะอ่ะ
ๆ ก็ของผมก็จะเป็นแนะนำเรื่องแรกที่ผมสมัคร Netflix เลย
อืม
อ่า ผมสมัคร Netflix ครั้งแรกเพราะมาดูเรื่องนี้เลย
เรื่องอะไรฮะ
อ่า Devilman Crybaby ครับผม
Devilman Cry Baby
Crybaby เป็น เป็นซีรีส์ดัดแปลงของ Devilman นะ
เป็นซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ครับ ที่เป็นการ์ตูนครับอืม
อ่าอ่าเป็นยังไงเป็นยังไง
ใช่เป็น original ของ Netflix เลย
ครับ
เรื่องเรื่องราวเป็นยังไง
ก็คือ เรื่องราวคือเขาอะดัดแปลงมาจากตัว Devilman ให้แบบว่าเข้ากับยุคในปีแบบ สองพันยี่สิบ
อา
ครับ
อ่า ในยุคเรามากขึ้น คือเขาตีความใหม่
ฮะ อืม
แต่ก็ยังใช้แบบว่าทรงใน dialogue ของพล็อตเดิมนะครับแต่ทำให้มันวัยรุ่นมากขึ้น
ครับ
แล้วผมก็ชอบสกอร์เพลงนี้กับ
อืม
opening ของเรื่องนี้มาก เพราะมันแบบฉากเปิดมันดูแบบน่าจดจำ เพลงก็เพราะมากๆครับ
อื ม จุดเด่นของซีรีส์ที่จะบอกกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่ามันมีความน่าสนใจอย่างไรฮะน้องหมีภู
ดู อ๋อ มันเป็นการ์ตูนเก่าที่โดนเอามาทำเป็น remake ใหม่ซึ่งตอนแรกผมเห็นปุ๊บมันบอกว่า
ครับ
original Netflix เขา ว้าว เท่าไหร่วะเนี่ย Netflix ต่อเดือน
อ
เข้าไปสมัครดูก่อนเลย
ืม
ครับ
ก็มีจำนวนแค่ สิบ ตอนครับ ไม่ยาวมาก
อืม
อืม
Netflix ลง Netflix ลงทุนไปแค่ สิบ ตอนไม่ยาวมาก ผลงานของค่ายนี้เนี่ย ผมไม่เคยตามมาก่อนเลยนะ
ครับ
มาดูคือมาดูเรื่องนี้ก่อนเลย
อืม
ก็ไม่ได้แย่ครับ แอนิเมชันออกมา
ค่ายอะไรครับ?
อ่า Science Citrus สักอย่าง
อ๋อ
เนี่ยครับ
ครับ
ผมไปเช็คมา
อืม
ก็ไม่ค่อย ไม่ได้แย่ครับลายเส้นไม่ได้แย่ ตัวละครก็ดีไซน์ออกมาได้แบบว่า ตามยุคสมัยดี
อืม
อืม
ไม่เหมือนกับตอนที่อาจารย์โกนางกิเขาแต่งไว้
อื
ครับ
ครับ
คือ อันนั้นคือมันเป็นการ์ตูน
ม
เจ็ดสิบ นะครับเพราะงั้นมันก็
อ่าอ่า
ครับๆ
ต้องแบบว่า เออ ก็ต้องเปลี่ยนตาม
เด็กๆผมเคยดูอยู่เป็นวิดีโอภาพมันจะ
อืม
ใช่
โบราณโบราณ
dark มาก
อืมอื
ใช่ใช่
เลือดสาดสุดๆเป็นแบบ
ม ครับ
ไม่น่าเป็นการ์ตูนได้อะ
แต่อัน อันใหม่นี่เลือดสาดอยู่ไหมครับ?
เลือดสาดครับ ก็ยังตามแบบ
อ๋อแต่
อ่า
คงความเป็น
ลายเส้นลายเส้นเปลี่ยนไป
ลายเส้นเปลี่ยนนะครับ ตัวละครนี่คือแบบไม่เหลือเค้าความเป็นแบบ
อืม
Devilman รุ่นเก่าเลย
อืม ส
ครับ
มันดูแล้วมัน ความรู้สึกเป็นไงครับ น้องหมีพูห์?
ผม ดูแล้วสนุกครับ แล้วก็รู้สึกว่าได้อะไร
อืม
มันได้ข้อคิดตามสไตล์ของการ์ตูน Devilman อะ
อืม
อืม
ครับ
คือเขาพยายามปรับให้แบบเหมือนมีข้อคิดมากขึ้น เหมือนตัวละครตัวนี้มีความลึก ตื้นลึกมากขึ้น
อ
อืม
อ่าซึ่งผมยังไม่บอกนะว่าเป็นใคร
ืม
แต่คือแบบ
อืม
ถ้าเราเทียบกันอะเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยตัวละครมี develop นะ แล้วก็แบบผมว่าเขามาตีความได้ดีอะ แล้วก็ดูจาก
อืม
feedback คือคนที่เป็นแฟนคลับ Devilman ทุกคนอะค่อนข้างชอบนะครับ คือ
อืม
ได้คะแนนอะจาก Google ไปอะแบบ Google User เขาให้ไป เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อื้อ
โอ
แล้ว
ฮือ
้
ก็ได้จากถ้าผมจำไม่ผิด Rotten Tomato ให้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ
อ่า
อืม
อืม ก็
สูงนะ
ถือว่าสูงครับ เพราะว่าคือสกอร์ก็ทำคือ sound ทำดี
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ว่าพอเป็นแอนิเมชันสั้นๆอ่ะ ส่วนใหญ่อะครับ ถ้าเกิดว่าทำตอนสั้นอ่ะ เขาก็จะลงทุนกับตอนได้เยอะ แบบลงแบบเอฟเฟกต์อะไรได้แน่น
ครับ
ครับผม
ก็ทำได้สิบตอน
ครับ
มันก็เลยแบบรู้สึกคือหนังไม่ย้วยครับ คือแบบไม่ใช่เหมือนพวกแอนิเมชันที่แบบตอนยาว
อืม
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 ถ้าให้นิยามสั้น ๆ หรือสักประโยคหนึ่งบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า คุณต้องไปดูเรื่องนี้ เอาประโยคสั้น ๆ กับหนังเรื่องนี้เลย
ประโยคสั้นๆเลยครับ
อา
มันแน่นอน
อ๋อมัน
อ่า
อ่ามันแน่นอนเลยครับ
แน่นอนนะ Devilman
Devilman ครับผม
อืม ก็อันนี้เป็นของน้องหมีพูห์
ครับ original ของ
ครับผม
Netflix เลยครับ
ออริจินัล
Original Netflix อันนี้คือค่าย Netflix นะ
อา
ใช่
อืม
ใครที่สมัคร
ครับ
Netflix หรือยังไม่สมัคร เอ๊ะ เป็นแฟน Devilman หรือเปล่า
เออ
นี่น้องหมีพูห์สมัครมาเรื่องนี้
ก็
ครับ
ใช่ครับ ผม
ลองดู
ไว้ดูกัน
สมัครดูเพราะเรื่องนี้เลย
อ่ะ
อือฮึ โอเค
คุณบิลลี่ซะหน่อยไหม
ผมเป็น Netflix เหมือนกัน
อ่ะ Netflix เหรอ
อ่ะ
ครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวจะ เอาคุณแอร์ก่อนไหม?
เอาแล้วแต่ปล่อยยิงฉุบ
เอาคุณแอร์ก่อนดีกว่า
ไม่ทันแล้ว
กันก็ได้
ผู้ชื่อพี่บิลลี่มาแล้วไปเลย
อ่ะเอาบิลลี่ไป
อ่า
โอเคครับ
ไปไป
ของผมเป็น original Netflix เหมือนกัน แต่ว่าเป็นซีรีส์ครับ
เป็นซีรีส์
อ่า
ซีรีส์เช่นกัน
เรื่อง Cobra Kai
โอ้โห
คอบบาใคร
กี่ตอนเนี่ย
อ๋อ
มันมีกี่ตอนอ่ะ
ตอนนี้มี สาม ซีซันแล้ว
อ่
สามซีซั่นแล้ว
ครับผม
า
โอ้โห
แต่ว่า แต่ว่า ตอนนี้กำลังจะมี อ่า เขาซีซั่นสามเนี่ยเพิ่งมาเมื่อปี อ่า เมื่อต้นปีนี้เอง
แต่ละซีซั่นนี่มัน
อ่า
มันมัน มันมีสักกี่ กี่ กี่
ไม่นานครับ แต่ละซีซั่นนี่ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเอง
ไม่
มีกี่ตอนเอ่ย
ไม่กี่ตอน
กี่ตอนนะครับ
อ๋อ สิบ ตอน สิบตอนใช่
สิบตอนตอนละ
อ๋อ
อ๋อ
ยี่สิบกว่า
ตอนละประมาณ
ตอนละยี่สิบ
นาที
สั้นๆ
ยี่สิบ นาท
นาที
อ
สั้นๆ
ี
ไม่ได้แบบสี่สิบ
่า ถ้าสิบ
ใช่
นาที
ตอน ยี่สิบ นาทีก็ไปสักเท่าไหร่
ก็
<chuckles> มา
เอ่อทำไมคิด
ชวนผมคิด
ร้อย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 
นานวะ
เลขอีกแล้วอ่าร้อยชั่วโมง
ชั่วโมงร้อยชั่วโมงร้อยชั่วโมง
<chuckles> อะไรวะ
ร้อยชั่วโมงก็ซัดไปห้าวัน
เออ แต่ผมดูไม่นานนะ ดูเพลินๆ
อ่า
อ่
อ่า
แต่แต่ต้องเท้าความ
า
Cobra Kai เนี่ย บางคนอาจจะไม่ ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร
เออเออเออ มันเป็นอะไร แล้วมันน่าสนใจยังไงอะคุณบิลลี่
อ่า Cobra Kai เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ต่อยอดมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Karate Kid
เออ
หนังเก่าเมื่อปี
อ๋อ
พันเก้าร้อยแปดสิบ เท่าไหร่นะ
ที่เคยมี remake เป็นเฉินหลงเล่น
ใช่ใช่ใช่
อ่
ผมนึกออกครับ
กับเจเดน
า
ใช
สมิธนะอันนั้นเว่อร์ชัน
ใช่แต่ว่า
วิลสมิธ
รีเมค
แต่ว่าอันนี้เขาจะรีเมคเวอร์ชันก่อนหน้านั้น
ที่สาม
ต้นฉบับเลย
ใช่
ภาคนั้นน่ะ
อ๋อคืออันนี้คือ continue มา
ใช่
คาราเต้คิดสามภาคนั้นน่ะ
จาก คาราเต้คิดเก่าเลยครับ
ใช่ ครับผม
ไอเรื่องหนังเก่าถามคุณแอได้ใช่ไหมมีสาม
อ่าใช่
ผมดูบ่อยใช่ครับ
ภาคใช่ไหม
ยุคประมาณแปด
อ่า
ผมดูบ่อย
สิบ นั่นแหละ แล้ว
<laughs>
และที่เรื่องนี้มันน่าสนใจเพราะว่าเขาได้นักแสดงเด็กในสมัยนั้นน่ะ
อืม
อ่า
กลับมาเล่นเป็นบทเดียว
อ่ะ
บท ไอ้บทเดิม
คือเป็นตัวละครเดิม
เป็นตัวร้ายน่ะ
เป็นตัวละครเดิม ใช่
ไอตัวร้ายนั่นน่ะเหรอ
ครับผมทั้งตัวร้าย
อ๋อ
ทั้งตัวร้ายและตัวพระเอกเลย
เรื่องราวมันเป็นไงคุณ
ครับ
มันเป็นเกี่ยวกับ
บิลลี่
อ่า ถ้าเป็น Karate Kid ในเวอร์ชัน original เนี่ย
ครับ
ครับ
ก็จะพูดถึงเด็กที่โดนบูลลี่ แล้วก็ไปฝึกวิชาคาราเต้เพื่อแบบมาต่อกร
ครับ
อืม
กัน แล้ว
อ่า
อืม
สุดท้ายก็เรื่องก็ดำเนินไป
ครับมีความ
อ่า
coming of age นิด
อ่า Coming of Age แล้ว
อืม
ๆอืม
เพื่อแบบพิสูจน์ตัวเองอะไรก็ว่าไป
ครับผม
อืม ครับครับ
ตามสไตล์ loser ที่พยายาม
อืมอืม
เติบโตขึ้นมา
ครับ
ครับ
เก่งขึ้น
อืม
และซีรีส์เนี่ย มันจะเล่าเรื่องถึงไอ้มุมมองของสองตัวละครเนี่ย
อืม
ในเวอร์ชันที่เป็นวัยที่โตแล้ว
โอ
ก็คือตามเวลาจริงไหม
้
ใช่ตามเวลาจริงเลย
ตามไทม์ไลน์จริง
ที่ผ่านจากภาคหนึ่งมา
ใช่ ซึ่ง
อืม
อืมเพราะ
อืม
คนหนึ่งคนที่ชนะกับหนึ่งคนที่แพ้เนี่ย
เส้นทางชีวิต
เติบเส้นทางชีวิตเขาเติบโตขึ้นเป็นยังไง
อ
โอ้ไอเดียน่าสนใจื
แล้ว
ม
นะ
ใช่แล้ว
อ่า
อ่า
อ๋
ชีวิตมันพลิกผันเป็นยังไง
ครับครับ
อ
อืม
และที่น่าสนใจเนี่ยคือหลักๆเขาเล่าในมุมมองของตัวร้าย
อ่า
โอ
อ๋อในมุมมองตัว้ร้ายแทนเหรอ
อ่า ใช่
ตัวร้ายที่เติบโตขึ้นมา
ใช่ครับผม
อ๋อเขาเป็น loser หรือเปล่า
อืม
อ่ะอันนี้ต้อง
ผมไม่เคยดู
อ่
ไปดูไปอ่ะต้องไปดู
อ่ะอันนี้ อัน
า
อ่า
นี้ผมอยากดูนะเพราะ
แต่ผมแต่ผมอะ
อ่า
ผมชอบ
คือความสนุกของมันเนี่ยคือ
อืมอืม
มันอยู่ที่คนเราเนี่ย ถ้าผิดพลาดไปแล้วเนี่ย เราจะมีโอกาสที่กลับตัวได้ไหม ถึงวิชาคาราเต้ที่มันแบบ อาจจะคนอาจจะมองว่า เฮ้ย มันเก่าไปแล้ว
อ่
อ่
อ่า
เออ มัน มัน
า
า
เชยอ่ะแบบ
เออเอออ่า
พวก
พอร์ตแบบนี้มันเชยมากอ่ะ
ใช่ใช่
พวกใช้กำลัง
ใช่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้ว
เออพวกใช้กำไรแต่ว่าแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันจะผสมผสานกับเรื่องของ
อืม
อ่า การ coming of age
อ่า
อืม
ซึ่ง Netflix อะทำค่อนข้างหนัง coming of age อะเขาทำดี แล้วทำแล้วดูเพลิน
อ่าอ่า ครับ
ครับ
สนุก รู้สึกว่าเขาเขียนบทดี แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย แล้วอย่างเงี้ยถ้า ถ้า ถ้าเราไม่ได้ดู Karate Kid
ใช่ใช่ภาคหนึ่ง
รู้เรื่องไหม
เออรู้เรื่องไหม
เออไม่ได้ดูเลย
เออ
รู้เรื่องครับเพราะว่าตอนผมดูซีซั่นแรกเนี่ย
อืม
อ่า
ผมก็ไม่ได้ดู Karate Kid ภาคแรก
อ๋
อ๋อโอเ
คือเขาจะมี
อ
ค
ฟุต footage จากภาคแรก
ภาคหนึ่งช่วยคนดู
Karate Kid
ใช่
อยู่แล้ว
ช่วยอยู่
อ
อ๋อ
แต่ถามว่าเฮ้ย
ืม
แล้วถ้าอยากดูอะ ตอนนี้ Netflix เขาเอา Karate Kid ภาคแรกอะ
ภาคหนึ่งนะ
ภาคหนึ่งเลย
อ่า
มีแค่ภาคเดียวเหรอ?
ใช่ ตอนนี้มีภาคเดียว เขาเอาเข้ามาแล้ว
อ๋อ
เข้ากลับเข้ามา
อ่า
ถ้าใครอยากจะทบทวนก็กลับไปดูได้
อ่าอ่าเดี๋ยวผมอยากดู
แต่เรื่องนี้ผมอยากดูเหมือนกัน
เออ
แต่ว่า แต่ว่าพอผมกลับไปดูแล้ว รู้สึกว่าอินกว่า
อืม
หมายถึงว่ายังไงครับหมายถึงว่าอินกับ
พอพอดูต้อง
ใช่อิน
ซีรีส์มาก
ดูหนังด้วย
ใช่ เพราะมันจะมี message มี
อ๋อ
Easter egg บางอย่าง
อ่า
อ๋
ที่มันดูแล้วแบบ
อ่า
โอ้ยนี่ภาค
อ
มันครบขึ้น
แรกนี่ใช่
อ
อ่า
อินขึ้น
า จริง ๆ ไอ้ซีรีส์ Cobra Kai เนี่ยเป็นแนวอะไร คุณ คุณ คุณ
เป็นแนวแอคชั่นเลยครับ
บิลลี่ แอกชันคอเมดีไหม?
แอคชั่น comedy มีบ้าง
อืม แต่แอกชัน เน้นแอกชัน
ใช่ แล้วก็เป็น Coming of Age เป็นวัย
อ่
อืมเ
รุ่น Teenage
า
ผื่อ เผื่อทางผู้ชมผู้ฟังสนใจ เอ๊ะ Karate เอ๊ย อะไรนะ Cobra Kai
Cobra Kai
มันเป็นแนวอะไร น่าสนใจอย่างไร เมื่อกี้คุณบิลลี่ก็ได้สรุปแล้ว
ใช่ดรา
มัน Coming of Age แล้วมันสนุก
ดราม่า ก็ได้ คือคือ มันมองในมุมของเด็กก็ได้ มุมของคนที่โตแล้วก็ได้
อ่า
อ๋อ ดูได้ทุกยุคทุกวัยคือในบ้านนี่ดูร่วมกันได้
ใช่ ได้เลย
อ
ครับ
แล้ว
ืม
อืม
แล้วยิ่งตอนนี้ผมยังดูไม่จบสามซีซั่นนะ
อา
อ่า
ผมดูจบสองแล้วรู้สึกว่า โห มันเริ่ม
โอ้โฮ มันนาน
เรื่องมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
อ
มันแบบ
ไม่ไม่ไม่ได้ย้วยแบบ
า
อ่าไม่ไม่
อ
อ่า
ได้แบบเอ้ยหน่อมแนมไม่
า
อ่า
หนัง
อืม
teenage มันจะหน่อมแนมแล้วมาเลย
อา
อันนี้คือแบบ
เออ ตอนแรกผมกลัวอย่างงั้นแหละครับเลยไม่กล้า
ไม่เลย
อ
ดู
คือซีนแอคชั่นเนี่ยเขาเรียกว่าแบบคิวบูเนี่ย
า
ทำ
ถึง
คือไม่ไม่
ดี
ใช่ไหม
หน่อมแนมเลยคือแบบ
อ่า
อืม
ดูจริงแล้วดูแบบเออดูแบบ
ได้
สนุกนั่นก็เป็น
อา
Cobra Kai แนะนำ
แนะนำ สักประโยคหนึ่ง ถ้าจะแนะนำหนังเรื่องนี้
Quiet
อะ ทำอะไร
ฮะ
ให้
ฮะ
เมื่อกี้
ตกใจเลย
ให้เฮ้ย
อะไรนะ
ตกใจเลย
ให้ให้ ให้ ให้อะไรผู้ชม
Quiet
Quiet Quiet
เงียบ Quiet
ไม่ใช่
เงียบ
คอ
อ๋อ
อ๋
วออะไรก็ได้นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ ไม่ใช่คิด
ไม่เอา
ถ้า
พี่แค่เอ
Quiet
อ่าถ้าใครดูแล้วจะรู้เลยว่าประโยคนี้มันคืออะไร
อ๋อ อ๋อ
อา
เหรอไม่ใช่เมื่อกี้ได้ยินแบบโค
เออใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อใจ
ไม่ใช่นะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ครับ
ตกใจ
พี่
ก็เมื่อกี้
เลย
เออ
ได้ยินจริงๆ คือตกใจไง เราไม่ได้ดูซีรีส์แล้วอยู่ดีๆมีคนตะโกนโค
ดูดูแล้วมันอิน ดูแล้ว
อา
อ่า
มันพลังมันมา
อ๋อ
อา
อืม
อ๋อ โอเค
แสดงว่าเป็นท่าประจำของตัวละครตัวนั้นแน่เลย
จ้า
<chuckles> ประโยคนี้ก็ต้องไปดู
<chuckles> ใช่ต้องไปดู
นี่เป็นประโยคสำคัญ อ่ะ คุณแอร์ซะหน่อย
ครับผมของของผมเขา
อ่ะ คุณแอร์วันนี้ผมตื่นเต้นนะเวลาคุณแอร์เขาเลือกอะไรแต่ละ
เออ
อุ๊ย
เรื่อง คือเขาเลือกให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยรับรองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
อ่า
เหรอ
ผมยังอยากฟังเขา
เหรอ
เออ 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 เออ
เพราะว่าเขาก็ Netflix กันไปแล้วสองสองคนเนาะ
เออของคุณอะไร
ผมฉีกเลย
คุณอะไรนะค่ายค่ายอะไรนะไอ
BitTorrent ใครนะ
ไอ พีเอ็กซ์ อ่าค่ายอะไรนะค่าย
เอส วี
เอส เอ อะไรนะ เจ เอ วี อะไรวะ
อันนั้นอันนั้นก็หลายๆคนน่าจะติดตามมันอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ายอะไรนะ เอส วัน
<laughs>
<laughs> อ่ะ อ่ะเอา
ไอ้ฉีก
ของคุณแอ้
ฉีกแล้วเขา Netflix ไปแล้ว
อ๋อ เขา Netflix กันสองคนแล้วนี่
อ่าใช่ฉีกเลยผมฉีกมา
อืม อ่ะของคุณเป็นอะไร
HBO Go
เฮ้ย เอช บี โอ Go นี่
อืม
ใช่
เป็นสมาชิกคน เอ๊ะ เอช บี โอ Max นี่ต้องเป็นต่างประเทศ
ครับ
แต่ เอช
ใช่
บี โอ Go นี่คนไทยได้
ในบ้านเราในบ้านเราดูได้นะ
อา อ๋อ ที่ไปพ่วงกับ เอ่อ เครือข่ายหนึ่ง
ใช่
ใช่
อาอ๋อโอเคๆ
แต่เหมือนจะซื้อแยกก็ได้นะครับ
อ๋อ โอเค ไป
ก็อันนี้เป็นซีรีส์เหมือนกันใช่
HBO Go ครับ
ตอนนี้ผมดูอยู่ยังดูไม่จบนะ แต่ก็นำมาแนะนำกันก็คือ
เรื่องเรื่องเรื่องอะไร
The Twilight Zone
อันนี้ที่คุณต่อยไตรภพเปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะฮะ
<laughs> เอาแล้ว Twilight Show ครับ
อ๋
<laughs> ก็นึก
แจก
อ
ว่าเขายังแจกรูปอยู่เปล่า
แจกโลก แจกโลก
Twilight Zone
ใช่
อา
ชื่อคุ้น ๆ โบราณอีกแล้วนี่เพราะว่าเคยเป็นภาพยนตร์ด้วย
โบราณโบราณ ใช่ภาพยนตร์ในยุคแปด
อืม
แปดสิบนะตอนนั้นก็มี
ผมว่าแล้ว
อ๋อนี่คือมา remake เหรอครับ
เป็นจริงๆเนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าคลาสสิกของที่อเมริกาอยู่แล้ว
ผมว่า
มีมาตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยห้าสิบเก้านะ
อืมใช่ ๆ
ก็สร้างมาหลายยุคแล้ว
โหวัน
อืม
อย่าง
นี้ข้อมูลแน่นนะเนี่ย
อย่างผมมาทันยุคประมาณแบบ สองพันสอง สองพันสาม อันนี้ผมทัน
อืม
อืม
แล้วก็ดูเวอร์ชันหนังยุค แปดสิบนะ
อื
อันนี้ผมก็ทัน
ม
พอมันเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย ก็ได้คุณจอร์แดนพิลนะ มันเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
จอร์แดนพิลนี่ก็คือ
คือใคร?
ผู้กำกับที่ทำแบบ Get Out
อ๋อ
อ่าหลายคนน่าจะรู้จัก
Us นะ
อืม
ใช่ Us
ล่าสุด Us
อาๆ
ก็ก็เลยน่าสนใจก็เลยลองดู
ๆ มีกี่ซีซัน มีอะไรยังไงครับ?
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณสองแล้ว
สอง ซีซัน แล้วแต่ละซีซันนี่มีกี่
ใช่
episode ยังไงครับ?
ไม่ยาวครับประมาณสิบกว่า episode
แต่ละ episode ยาวไหมครับ?
ยาวนะ ประมาณสี่สิบกว่านาทีเหมือนกันนะ
อืม
อืม โอเค
อืม
ก็คือต้องใช้ใช้พลังในการดูนิดนึง
อา ๆ ๆแล้วทำไมมันถึงน่าสนใจของคุณแน่เนี่ย
แล้วก็ คือด้วยความอ่าผมมาดูมาสามเวอร์ชันคือเวอร์ชันหนังเมื่อยุค
ครับ
แปดสิบ
ครับ
แล้วก็เวอร์ชันซีรีส์เมื่อยุคประมาณ สองพันสอง สองพันสาม นะ
ครับ
แล้วก็มาเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย
ครับ
คือถ้าเทียบกันเนี่ยเหมือนว่ายุค แปดสิบ มันก็จะมีความเป็นอภินิหารอะไรบางอย่างแฟนตาซี
อือ ๆ ๆ
หรือ สองพันสอง สองพันสาม อ่ะมันก็จะมีความแบบ
อืม
supernatural
ครับ
สูง
ครับ ตามยุคสมัยอะนะ
แต่พอ อ่าแต่พอมาเป็นยุคปัจจุบันที่คุณจอร์แดนพิลทำเนี่ย
อืม
มันมันยังมีความอย่างนั้นอยู่ในแต่ละแต่ละตอน
อืม
เพียงแต่ว่าแต่ละตอนผมรู้สึกว่า พอเป็นจอร์แดนพิลอ่ะมันมีประเด็นที่ที่เป็นอเมริกันอ่ะเข้าไปอยู่ด้วย
อื
เรื่องวี
ม
โอ ซี เรื่อง
เหมือนสารที่เขาทำหนังอะล่ะอาเหมือน
ใช่ใช่แม่งมันมีอยู่ในทุกตอน
เหมือน Get Out Us ที่เขามีสารอยู่ในนั้น
ใช่ทุกอี พี ผมผมยกยกตัวอย่าง
อา
อี พี หนึ่งก็แล้วกัน
อือ ๆ ๆ
คือเรื่องเนี่ยมันเล่าว่าพระเอกเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าคนที่ทำแคมเปญ
อืม
ให้กับอ่าผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอเมริกา
โอ้โฮนี่เข้า
อา
อ่า
อาร์ต ๆ เหมือนกันอืม
ใช่ปรากฏว่าพระเอกมันมั่นใจมากว่าประธานาธิบดีคนที่มันทำงานให้เนี่ยต้องต้องได้ตำแหน่งนี้ใช่
ชนะแน่
ปรากฏแพ้
อืม
อืม
พอแพ้ปุ๊บชีวิตก็พลิกผันกลายเป็นแบบติดเหล้าอะไรเงี้ยจากที่เคยเป็นคนดัง
อืม อืม
วันดีคืนดีมันก็ถึงเวลาที่ต้องกลับมาเลือกตั้งประธานาธิบดีกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
พระเอกก็ไปเจอคลิป YouTube อยู่คลิป YouTube อยู่คลิปหนึ่งซึ่งเป็นแบบเป็นเด็กวัยประถม เด็กคนนี้มันพูดในสิ่งที่คนอเมริกาแบบว่าต้องการอะอยู่ในคลิปนั้น
อืม
แล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย งั้นกูก็จะกลับมาด้วยการทำให้เด็กคนนี้เป็นประธานาธิบดีอเมริกาให้ได้
โอ
เอ
อืม
อ แล้วเรื่องมัน้ก็นำพาไปสู่
โอ้เนี่ยเขาก็เรียกว่ามีสารอยู่ในนั้นนะ
อะไรบางอย่าง ใช่ซึ่งมันจะมีพวก
มีสารอยู่ในนั้นไม่ใช่แค่ความแบบเอ่อความ
ถ้าพวก ความตื่นเต้นระทึกขวัญอย่างเดียวเลยอะครับใช่ผม
เอ่อไม่แค่แค่อย่างนั้นไม่ใช่ horror ไม่ใช่
ใช่
thriller อย่างเดียว
ผมก็รู้สึกว่า
มันมีสารอยู่ในนั้น
จุดเด่นของ Twilight Zone เวอร์ชันเนี้ยมันคือความร่วมสมัยของประเด็นในยุคเนี้ยที่
อืมของ
อืม
อเมริกาใช่ผมว่าตรงตรงนี้ก็น่าสนใจ
สังคม น่าสนใจ
ครับผมก็เลยนำมาฝาก
อันนี้มันมันจบในตอนไหมครับ หรือว่า
จบในตอน
จบในตอน
อ๋อแต่ละ
ใช่
อ๋อ
episode จบในตอนไม่ต้องไปดูต่อเนื่องว่าเอ้ย
ใช
อา
เออไอ้นี่ได้เสียกันแล้วตอนต่อไปจะเป็นยังไงไม่
่ ใช
อาก็ดู
ต้องไม่ต้องจบ
่
ค้างไว้
ในตอน
จบตอนนี้ก็ไปทำอย่างอื่น
ใช่ พอใช่
แล้วก็มาดูใหม่ได้
ได้
ได้
อ๋อ
ก็ง่ายดีนะ
เออก็ง่าย
ครับ
ก็สำหรับคนที่เป็นเป็นแฟน Twilight Zone หรือยังไม่ได้เป็น
อืม
หรือว่าเป็น
หรือชอบงานคุณจอร์แดนพิลก็ดูได้
ใช่
อ๋อ
คุณจอแดนพิวก็ดูได้ก็เรียกว่าจบในตอนแล้วดูง่าย
ใช่
ครับ
เออไม่ต้องมาโอ้โหสี่สิบนาทีต้องดูต่ออีกสี่สิบนาที
แต่น่าสนใจดีนะครับ
อืมน่า
น่า
อืม
สนใจ
อันนี้น่า
สนใจ
น่าสนใจ
สนใจ
ครับ
แต่ส่วนใครไม่มี เอช บี โอ Max
ก็
เอ้ย เอชบีโอ
อ่า
ก็สมัคร
Go
อ้าว
เอช บี โอ Go ก็สมัคร
ก็ก็สมัคร ก็สมัคร
ก็สมัครซะ
อ๋อแต่กี้จะจะ
เออ
นะ
แนะนำอีกช่องทาง
สนับสนุน สนับสนุนให้เขามีผลงานถัดไป
เอ้ยเขาอาจจะมีเขาอาจจะมีทดลองใช้ฟรีหรือยังไงอันนี้ไม่ได้ได้
อา
ใช่ใช่
สปอนเซอร์ไง
ใช่ๆ
ครับ
เราก็ไม่รู้ยังไงก็ถ้าชอบถ้าชอบกลิ่นอายแบบ Twilight Zone ถ้า Twilight Show ไปดูที่ไหน
อา
อ้าว มาอีกแล้ว
น่าน่าจะไม่มีแล้ว
YouTube น่าจะพอมีอยู่
เออ น่าจะพอมีอยู่
อ่ะก็อันนี้เป็นของคุณแอ้
ครับผม
ครับผม
ก็วนมาที่ผมละก็คือเป็นผมที่
เอาแล้วนี่มัน
เด็ดแน่ๆ
ผมรอฟังของคนเนี้ยมานานแล้วตั้งแต่ซุกๆแล้ว
ครับก็เนี่ยผมรู้ตัวว่าผมไม่ค่อยขายผมก็เลยเอาเป็นคนสุดท้าย
<chuckles> อ๋อ
จริงๆแล้วมีภาพยนตร์ของ Prime Video หรือเราจะเรียกกันว่า เครือเครือเครือข่าย
Amazon Prime
Amazon Prime เนี่ยนะ
ครับ
อืม
คือต้องบอกว่าการเปิดรับสมาชิกเนี่ยช่วงต้นเนี่ยเขาไม่ค่อยมีซับไทย
อืม
อืม
อ่า
ช่วงหลังเนี่ยก็เริ่มมีซับไทยขึ้นหลาย
อ่า
เยอะแล้วเหรอ
ภาพยนตร์หลายๆเรื่องหลายเรื่องฮะ
ครับ
อืม
หลายเรื่องมีซับไทยแต่ว่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
ครับ
เขากำลังพัฒนาหรือว่ากำลังทำซับอะไรกันอยู่กำลังรุกตลาดไทย
อืม
อืม
ซึ่งตลาดไทยไอ้สตรีมมิ่งนี่ก็รุกรุกเหลือเกิน
ครับ
นะครับ
เยอะนะ เยอะ
อืมเยอะครับเยอะ
เยอะเยอะ
แล้วก็ Prime Video เนี่ยผมก็ไปเช็คแล้วก็มีซีรีส์ original มีอะไรต่างๆมากมายไปสะดุดหนังอยู่เรื่องนึง
อืม
ชื่อว่า Sound of Metal
ครับ
ครับผม
ก็คิด ว่า
Sound of
Metal
Metal
ก็คิดว่าเฮ้ยดูภาพโปสเตอร์ไว้เฮ้ยแม่แม่งตีกลองไว้เฮ้ย
Whiplash
เฮ้ยเออมันอาจจะเป็น Whiplash ด้วยหรือว่ามันจะเป็นพวก
อ่า
heavy heavy ว่ะเฮ้ย
อ่า
อ่า
เราก็อยากจะเออเราก็อยากจะสะใจมันถอดเสื้อตีกลองด้วยไง
แค่ชื่อก็ Metal มาแล้ว
อา
ครับ
อ่า
เฮ้ยแม่งใช้ได้ไว้ตีกลองไว้เอาไว้ไปดูปั๊บ
เท่านั้นแหละ
เฮ้ยผมรู้สึกอีก feel นึง
อืม
เอ้า
เป็นคือผมเนี่ยถ้าผมถ้าผมไม่ดูผมจะเสียใจมากกว่า
ครับ
เห็นหน้าปกเนี่ยถ้าบอกว่าไปคิดว่าเป็นหนังแบบ heavy metal อะผมว่ามันมันไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
คือมัน
อืม
อืม
คือมันเป็นหนังที่ผมดูจบแล้วก็จุก
อืม
ผมก็ขอเล่า
ฮะจุกเลยเหรอ
ย่อๆ ย่อๆย่อๆให้ฟังว่าไอ้ Sound Sound of Metal เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ สามีเอ้ยเขาเรียกว่าคู่รักคู่หนึ่ง
ครับ
ครับ
คู่รักคู่หนึ่งที่ตั้งวงดนตรีเมทัล
ครับ อ้าว เฮ้ย ผิดคาด
กัน แล้วก็ผู้ชายเนี่ยตีกลอง ผู้หญิงร้องนำเล่นกีตาร์
อืม
วันดีคืนดีอยู่ดีๆอ่ะไอตัวผู้ชายตีกลองเนี่ย
อืม
หูดับ
อืม
อืม
อ้าว
คือหายอ่ะ
อืม
แล้วคราวนี้มันต้องขึ้นไปเล่นในกิ๊กไง ในโชว์อ่ะ เฮ้ยไม่ได้ยินเสียง ก็ตีไป ตีตามที่เคยรู้สึกได้ว่าตีอ่ะ
อืม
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 ไม่กล้าบอกใคร คิดว่าพรุ่งนี้ก็จะหายว่าบางคนเป็นไงได้ยินเสียงดังมากๆแล้ว
ดังมากๆ
หูอื้อ
แวบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
ใช่
หูอื้ออา
มา
ครับ
แต่ไม่เว้ยแม่งไม่ได้ยินอีก จนแม่งต้องไปหาหมอ
อ้าว
ครับ
เดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆนะ ไม่ได้ลง detail นะ
อ่าอ่า
และหาหมอหมอบอกว่า คุณเนี่ย เป็นโรคนี่ละ คือใกล้เคียงกับคำว่าหูหนวกอะคือคุณไม่ได้ยินเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ย
อืม อืมเสื่อมแล้ว
อืม
มีสองทางก็คือหนึ่งผ่าตัด
ครับ
อืม
ใช้เงินเยอะมากเนี่ยแล้วนักดนตรีมันจะจะเอาเงินจากไหน
อืม
สองมันมีจะมีแคมป์ของมัน แคมป์สำหรับคนที่เป็นโรคพิการทางหูเนี่ย
อืม
ต้องไปเข้าแคมป์พระเอกแม่งจะหายให้ได้ จะพยายามหายให้ได้ หนังมันก็เริ่มต้นที่อย่างเงี้ย แล้วจากนั้นพระเอกตัดสินใจไปอยู่ในแคมป์จากนั้นละ
อืม
แค่ตัดสินใจอยู่ในแคมป์นางเอกก็ต้องแยกตัวไป คือในแคมป์เนี่ยห้ามไปยุ่งเกี่ยวกันห้ามใช้โทรศัพท์
อืม
อืม
แล้วก็บอกว่าในแคมป์เนี่ยเขาเชื่อว่าไม่ต้องรักษา เพราะคนหูหนวกไม่ใช่คนพิการ
อื
เขาจะบอกกัน
อืม
อ๋อ
อย่างนี้
ม
อืม
แต่พระเอกมันไม่ได้มันต้องการกลับเข้าไปสู่ใช้ชีวิตอย่างเดิม
อืม
ที่มันเคยอยู่ อะไรเงี้ย
นั่นคือนั่นคือการดิ้นรนของตัวละคร แล้วก็ไปจบถึงจุดพีคที่ต้องบอกว่าต้องให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปดูกันเอง
อา
มันจุกจนที่ว่าแหมมันเหมือนกับว่า ถ้าให้ประโยคนึงสำหรับผมว่าเราสามารถยอมรับความเป็นตัวเองได้ขนาดไหน
อ
อื
อ
า
ม
ืม
คือและเราจะอยู่บน
จุก เหมือนกัน
บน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 สิ่งที่เรามีหรือขาดได้อย่างไร
ครับ
อา
อืม
คือคือผมว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นผมเรียกว่าเป็น positive กันคือดูแล้วมันไม่ได้โหดร้ายแบบชื่อหนัง
อ้าว
หรือว่าไม่ได้
อืม
heavy แบบตามโปสเตอร์ที่ท่านเห็น
ครับ
ครับ
อยู่ที่ขึ้นจอเนี่ยไอ้หนุ่มถอดเสื้อเนี่ย
ครับ
นะแล้วที่ผมจะแนะนำก็คือคุณต้องดูการแสดงของริชอาร์เมด
ครับ
อา Riz Ahmed เขาเคยเล่นนี่นะ อ่า
เวนอมไหมอ่า
Venom Venom
อืม
โอ้โหเล่นดีมาก
อ๋อเป็นตัวโกงเหรอครับ?
<laughs> เล่นดีมาก
<laughs> เลือกหนังมา
ดู
เล็บดีมากเลย Venom
คุณคุณต้องดูการแสดงของริชอาร์เมด
ครับ
ผมว่านี่เป็นไฮไลท์แล้วผลงานที่ผมก็ไปหามาเอ่อผู้กำกับดาริอุสมาเดอร์เนี่ย
<laughs> ครับ
ครับ
คือแกเนี่ยก็เขียนบท The Place Beyond the Pines ที่ไรอันกอสลิง
โอ้โฮ เรื่องนี้
อื
ไอ้ที่
ดี
ม
ขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มอไซค์ ขี่มอไซค์ไต่ถัง
อ่าอ่า
วิบากเอ่อแล้วก็ที่มันมีเรื่องราวของการชิงความเป็นพ่อกันอ่ะ
<chuckles>
อ่
ครับ
อ่
อื
า
ากับแบรดลีย์คูเปอร์อ่ะ
ม
อา เรื่องนี้ ส ดีมาก
อ่า The Place Beyond the Pines ซึ่งอันนั้นก็เป็น คือในลักษณะของดำมืดอย่างนั้น
อืม
เหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้ผมว่ามัน positive แล้วก็ให้ความหวังกับคนในสถานการณ์แบบนี้ ก็ผมก็แนะนำแล้วกันนะฮะ Sound of Metal จาก
ครับ
Prime Video หรือ Amazon Prime
อะฮะเรื่องเนี้ยผม
ครับ
นะ
list ไว้แล้ว เพราะว่าผมไปเห็นในพวกแบบบทความของต่างประเทศที่แบบจัดรวมหนังยอดเอ่อ
อา แห่งปี
แห่งปี แล้วเรื่องนี้ติดแทบ
อันนี้ติดเยอะ
ติดแทบทุก
ครับ
แต่ผมเมื่อกี้เพิ่ง
อ๋อ
สำนัก
เช็คมาเหมือนกัน หนังเพิ่งออกไม่นานนะสี่ธันวา
ใช่
ใช่
โห
ฮะก็แนะนำแล้วผมดูแล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าจะโครมครามหรือ
ครับ
อยากได้แบบวิปสแลก
ว่าฝึก เออได้แบบวิปแลช
อืม
เออวิปสแลก
ฝึกวิชาหรืออะไร เฮ้ย หนังมันไปกว่านั้น แล้วมัน
ได้
อืม
ทำให้เราจุก
ผิดคาดกับโปสเตอร์ด้วย
จุก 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 แล้วก็เป็นหนังที่ดีแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ก็แนะนำแล้วมีซับไทยด้วย เพราะ Prime Video เรื่องนี้มีซับไทย
ครับ
อืม โอ้โห ผมต้องกลับถึงเวลากลับไปดูพามแล้ว
น่า ครับ ก็น่าจะเป็นทั้งหมด แค่ไม่รู้จะมีตอนต่อไปไหมคุณบิลลี่
มีสิครับ
ฮะ
แต่เราอยู่บ้านอีกยาว
เฮ้ย
แล้ว
<laughs> โอ้
ก็เป็นตอนให้หายคิดถึงรายการเช็คบิลหนังด้วย
ครับผม
ครับ
นะครับเพราะว่ารายการเราก็เดี๋ยวกลัวห่างหายกันไป
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว
ครับผม
อืม
คราวหน้าอาทิตย์หน้าหรืออย่างไร จะมาแนะนำดูหนังอะไรนะชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวผม
เฮ้ย อย่าเพิ่งสปอย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อรายการอ่ะกูไม่ได้ spoil
โอ้ย
อะไรนะ
ชื่อรายการจำได้ยัง <laughs> ยังไม่มีเป็นทางการแล้วกัน
อยู่บ้านดูหนังอะไรดี
อ๋อ
อ่าอ่า
เออ
อา
อยู่บ้านดูหนังอะไรนะว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยคุณหมีภูคุณแอ้คุณบิลลี่
อืม
ครับ
ผมคุณเอสจะมาคัดเลือกหนังจากสตรีมมิ่งอะไรให้ท่านเอาไปหยิบดูหรือท่านมาดูแล้วคุยกันบ้างว่าเฮ้ยท่านอยากจะแนะนำหนังเรื่องนี้ต่อกับบุคคลอื่นๆคือเรื่องอะไร
ครับ
ครับ
ก็คอมเมนต์กันมาใต้ข้างล่างนะครับวันนี้เวลาหมดไหม
อืม ครับ
ครับหมดแล้วครับน่าจะลงตัว
เอาวันนี้หมดหมดเวลา เอาไปเจอกันเทปหน้าว่า
ครับ
ครับ
คุณแอร์จะไปหยิบเรื่องเก่าอีกบ้าง
อา
อ่า
หรือว่า Universal Universal Soldier เจ็ดมาหรือยัง
ว่องกาไว
เออหรือคุณหมีภูจะไปหยิบแอนิเมชันอะไรหรืออะไรมาอีกมาหรือว่าคุณบิลลี่จะไปหยิบอะไรมาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมได้เลย สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
ั
บ
รับ
บ